ครับสวัสดี วันนี้ตัวผมเองได้เดินทางมาเป็นพราหมณ์พิธีให้กับงานบวงสรวงพญาเวสสุวรรณหลังจากที่จะกลับบ้านนะพ่อใหญ่คนนี้แนะนำตัวว่ามายังไงทำอะไรและทำอยู่ที่ไหนเอาแนะนำตัวเลยฮะ
ครับสวัสดีครับผมหมอน้อยร้อยแปด ผู้ทรงคุณวุฒิหมอพื้นบ้านจังหวัดสกลนครครับทำทุกอย่างน้ำสมุนไพร ตอกเส้นจัดกระดูกออฟฟิศซินโดรมทำได้หมดแล้วครับ วันนี้ก็มาทำโรงทานที่วัดครับก็มาเจอกับคุณหมอสุข
ครับ
ก็ได้เออเราทำทานด้วยกันน้ำใจซึ่งกันและกัน เราไม่ได้เรียกว่าสี่พันห้าพันก็แล้วแต่น้ำใจครับบางคนก็ขอบคุณครับก็ขอแค่นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
อ่า ครับ
เราง่ายๆครับ
เป็นหมอสมุนไพรและก็สืบสานวัฒนธรรมสมุนไพร
ครับสืบสานวัฒนธรรม
วันนี้
นำว่านำ
นำสมุนไพรมาด้วย หลังจากนั้นก็มาทำให้เป็นตัวอย่างเอ่อเพื่อจะได้เยียวยารักษาในเบื้องต้นในการเคล็ดขัดยอกตัวผมเองบอกได้เลยว่า มันรู้สึกเบาตนเบาตัวหวิวหวาบวิวเลย มันกระตุกเส้นเหมือนไฟฟ้าช็อตประมาณประมาณนั้นเออเสียงดัง spark ไปเลยอ่าถ้ายังไงก็ มาหาคุณลุงก็ได้เออแนะแนะนำหน่อยเบอร์โทรอะไรนะ
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสามสามห้าห้าเจ็ดสามหกหกเบอร์โทรเฟซบุ๊กก็หมอน้อยร้อยแปดรับแขก
อ่า เออ
หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับนอกจากนั้นจะไม่รับโทรศัพท์นะครับขอบคุณครับ
ในนามของหมอน้อยร้อยแปดบ้านบ้านคือ
บ้านเชียงสือน้อย
บ้านเชียงสือน้อยอำเภอโพนาแก้ว
ครับ
จังหวัดสกลนคร
ครับ
ขอบคุณที่ให้บริการวันนี้ครับพ่อใหญ่ขอบคุณครับครับ
จบ
วัดวัด